มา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 ครับพี่น้องมันเบ้ยซุปหน่อไม้ครับพี่น้องปิ้งส้มปลาครับลวกบักหอยหรือว่าต้มบักหอยหอยจุ๊บเด้อพี่น้องเด้อ
สิว่าข้างหัวตอมันก็บ่มีตอแหม
สวัสดีครับเป็นตาแดนแฟนที่กันฮอดสู้กูสุคนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ้ยจุผักจ้ะ
มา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 ครับพี่น้องมันเบ้ยซุปหน่อไม้ครับพี่น้องปิ้งส้มปลาครับลวกบักหอยหรือว่าต้มบักหอยหอยจุ๊บเด้อพี่น้องเด้อหอยที่รักครับผักกับบ้านๆเฮาแหละพี่น้อง นี่ลวกผักโหมครับถั่วยอดมะละแตง
ผักขา
โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเลยมื้อนี้
นี่เด้อพี่น้อง
ซุปหน่อไม้ครับซุปหน่อไม้ครับพร้อมต้มบักหอยปิ้งส้มปลาอาหารบ้านๆเฮาครับ
จ้ำก่อน จ้ำก่อนพี่น้อง
จำจำจำ
พี่น้องก็เบิ่งผู้ลางคนเพิ่นเบิ่งบ่อั่น้
โอ
เพิ่นบ่เบิ่งว่าเฮาบ่จ้ำแหมปุ้ย
เอาจำเพิ่นนะ
เพิ่นว่าเฮาบ่จ้ำแต่ว่าเฮาก็จ้ำซุเที่ยนะ
เอาไปลงหอดพื้นเถอะ
บ่เป็นหยังเด้อ เด้อ
นะ เรียบร้อยครับพี่น้องมากินได้ครับแซ่บๆกันครับ
สิว่าข้างหัวตอมันก็บ่มีตอแหม เป็นได ฝีมือเจ้าของ ผักขาผักเกษตรอ่อนตัว
โอ้
มันเข้ากัน
แซ่บแซ่บพี่น้อง
มันเฟี้ยงขึ้นหานในยามนี้สิวะ
หอยจูบหอยจูบพี่น้องหอยจูบ หอยจูบบ้านเฮาแล้วครับ
หืม
แซ่บครับ หอมเหมือนสะระแหน่หินหิน ลวกครับ
มาจิ้มหอยจอกมาอันเดียวติ
นั่นเลย นี่เลย
อ๋อ มันมาเจาะบักหอยเน่าบ้าง
ค้างไว้ล้างมือ
อย่างบ่คายเคียง
มาเด้อพี่นิชาอะไรครับแล้วก็มักบอกหอยกันเดียว
มัก มาบัดใดก็หอยจุ๊บ ต้องหาไว้ถ่าเรา แต่ว่าแต่เฮาหาได้จ้ะ เฮาเต็มใจเนาะ เต็มใจหาไว้ ถ่า ว่าแต่อย่าง ไผสิมายามกะอยากกินอันนั้นอันนี้เด้อคันหาได้ก็หาให้
ถ้าแม่พุทธเราอยากให้มดแดงเนื้อกินก็หาให้
ว่าหาบ่ได้ก็ <laughs> ได้น้อยๆ
หายาก
มัน เจ้าเป็นใคร เนี่ยมันมีอยู่ต้นม่วงเฮานี่ หาอ้อมทีบอยู่บ่มีกกม่วงเฮานี่มันเป็นหลา เป็นหลายๆเป็นรุ่นหมู่ซุปี ต้นของเฮาเนี่ยต้นกกม่วงแต่ว่าคันแย่แล้วมันก็อยู่บ่ได้เท่านั้นล่ะ
กัดคน
แม่น อดเอาเท่านั้น
อื้อหือ
เราก็ไปได้กินทางอันพุ่นอยู่ ทางกาฬสินธุ์ทางบัวขาวพุ่นน่ะ ไปอั่นผูกแขนน้องมะลิ
อื้อหือ
น้องชายก็ไป ได้อยู่ตลาดได้อันสุดท้ายพอดีพะนะ
อืมครับ อาหารอีสานบ้านเราก็สุดยอดจริงๆพี่น้องเอ้ย
มันเข้ากันบ่ต้มบักหอยกับอั่น ทิชชู่ก็จะมันอยู่ไกล
โลกของเดียวกันคือเก่าเนาะ
ยามลงไร่ลงนาเด้พี่น้องเดี๋ยวนี้ พี่น้อง ทางอื่นเพิ่นได้เก็บเห็ดเผาะเห็ดหยังล่ะ ฝนดี เห็ดระโงกก็ออก ยามใดเราสิไปเก็บเห็ดน้อ ไปเก็บเห็ดระโงกมาแกงให้ไปเราเห็ดเผาะ
ออกไปแล้ว เห็ดเพาะแพงช่วงนี้
มันออกใหม่มันก็จั่งซี้ล่ะ
เห็ดเพาะบางเจ้าชาติออกไปเลย
ฮะ
เห็ดเพาะนะ
โอ้อยู่กกสะแบงอันน่ะ
งานน้ำหอมตะแบงมัน
เดี๋ยว
ใส่หน้าหุ่นมาแล้วว่า
หือ หุ่นด้วยน่ะ
เกิดในวันแท้คือเก่าตัวเนาะผู้ตะแบงหลาย เป็นวันเขามันหนานี่วะชาชาติว่ามาเก็บเห็ดได้พี่
ไปอยู่ ไปอยู่ มาแซ่บแต่ผักขาอ่อนกับอัน ซุปหน่อไม้แหมพี่น้อง กับผักเกษตรอ่อนแหม มันมาเข้ากันเป็นตาหน่ายแท้ สิได้ขึ้นโคกอยู่พี่น้องสิไปเก็บใบตองมาฮองแตง เสียนดินจ้ะ
เห็นนี่หลายจอกันไว้ไง
อันนี้ <laughs> ย้านน้ำท่วมบัดนี้มาเสียนดินนี่น้องเอ้ยจะเป็นอุปสรรคหลายซะเหลือเกิน แต่ว่าสิได้สุก มันไปเก็บตองเทิงโคกอะ
โอ้โหผมก็อ่อนดี กินมาได้กระแสบแล้ว
แซ่บหลายสิเอาเข้าปากก็สิบ่ทัน
โอ้โห
จั่งได้ไปสุมหน่อไม้แซ่บ
โอ้ย <coughs> จะปัดใดต่อ สุกมาแล้วนะ หอยเน่า มันกอดหัว ปากว่าเปิดมั้ง
ต้องดมก่อน <laughs> เจ้าก็ดมก่อนแหน่แม่เนาะจั่งกิน สอนฮอดกินบักหอยมัน
อื้อหือ
ของกันแผลกับผักขา
ปลาปิ้งไว้พี่น้อง เหมือนป่าเขาผลเลย <coughs> ทำแตงเนาะ
ปีนนั่น ฟังเสียงดิน
จะอุปสรรค
เพิ่นได้ขายแล้วก็มี
ปลูกก่อนเนาะ
ก่อน 3 มื้อหนึ่ง
กลางร้านพี่น้องเสียร้านปิ้ง
อ้าว
ให้ได้กินดิบนะ
กินดิบก็มีกัง มันบ่ใครเห็น
บ่ค่อยเห็น
เลย
นี่มันซุปหน่อไม้แซ่บคักแซ่บแน่
พ่อเมียเหรอตัน ก็ยังได้อยู่ละ
ครับ เสียงจีจ้าครับนั่น คือย่ำดำนะ นั่นสวัสดีจ้าห้อง บ้า คือสมัยโบราณจะเป็นน้อย นี่นะ
ไทยหวดเมื่อวานนี่พี่น้อง
โอ้ ตัง
ยังบักสัง แซ่บคักแซ่บแน่
โอ้ มันจะน่าแซ่บๆ แซ่บมือ ต้มไวๆ โอ้สุดยอดพี่น้องแซ่บกับอีหลีพี่น้องเลย เอาจังไหนก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับรอบหนึ่งครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องไปก่อนคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จิ้วๆฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยด้วยพี่น้อง